ในหลวงร.9 ถอดจิตไปกราบหลวงปู่ท่อน คุยสนทนาเรื่องกรรมในอดีตชาติของพระองค์ ก่อนที่จะรับฟังเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกท่านวางใจให้เป็นกลาง อย่าเพิ่งด่วนเชื่อและเพิ่งอย่าด่วนปฏิเสธใดๆทั้งสิ้น เพราะเนื้อหาที่จะเล่าดังต่อไปนี้ บางประเด็นนั้นอาจจะไม่ตรงกับหลายๆคนเคยได้ยินเคยได้ฟังมา ซึ่งตรงนี้เราก็ฟังเอาไว้อย่างเดียว เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในนิมิตแห่งสมาธิของหลวงปู่ท่อน ขึ้นชื่อว่านิมิตแห่งสมาธิ มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ มิเช่นนั้นพระพุทธองค์คงไม่ตรัสเกี่ยวกับเรื่องอันตรายของสมาธิที่ทรงตรัสไว้ ก็เพื่อต้องการให้เรานั้นใช้วิจารณญาณให้มาก เราจะได้ไม่เอาแต่เชื่อด้วยความศรัทธาอย่างเดียว อย่างที่ครูบาอาจารย์ในหลายองค์ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ในหลวงร.9ของเรานั้นทรงมีสมาธิฌานที่แก่กล้ามาก พระองค์สามารถคุยสนทนาธรรมในทางสมาธิจิตกับพระอริยสงฆ์รูปต่างๆได้ พูดได้ง่ายๆว่าทรงสามารถส่งกระแสจิตหรือถอดจิตไปคุยกับพระสงฆ์ซึ่งอยู่ในป่าเขาได้อย่างสบายๆ อันนี้คือเรื่องที่ครูบาอาจารย์หลายท่านต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน เช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำและหลวงปู่ท่อนเป็นต้น ในส่วนของหลวงปู่ท่อนนั้น ท่านได้เมตตาเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า ขณะที่ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่จังหวัดเลยนั้น มีวันหนึ่งท่านนั่งสมาธิภาวนาจิตของท่าน สงบลงถึงจุดที่รับรู้เห็นสิ่งต่างๆที่ตาเนื้อมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ ก็ได้มีกระแสจิตของคนที่ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินองค์หนึ่ง ปรากฏเข้ามาในนิมิตของท่าน เข้ามาแล้วก็กราบนมัสการด้วยความเคารพ รูปร่างหน้าตาของผู้ที่เข้ามานี้ หลวงปู่ท่านจำได้แม่นยำว่า คือในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ตรัสถามหลวงปู่ว่า พระคุณเจ้ามาอยู่ที่นี่ อาหารการฉันบิณฑบาตเพียงพอหรือเปล่า หลวงปู่ท่อนท่านก็ได้ตอบว่า มหาบพิตร พระท่านอยู่อย่างไรก็อยู่ได้ กินยังไงก็กินได้ บางวันมันก็อุดมสมบูรณ์ บางวันมันก็ไม่อุดมสมบูรณ์ มันเป็นธรรมดาของมันอย่างนี้แหละ เมื่อคุยสนทนาปราศัยสารทุกข์สุขดิบแล้ว ในหลวงก็ตรัสถึงเรื่องกรรมเก่าของพระองค์ ให้กับหลวงปู่ฟังว่า วิบากกรรมมันน่ากลัวจริงๆนะ พระคุณเจ้า ดูอย่างในตาของโยมนี่สิ โยมเสียตาอย่างนี้มาหลายชาติแล้ว เพราะวิบากกรรมคือการเมินเฉย ในทรัพย์สมบัติของผู้อื่นจะเกิดภัยพิบัติแต่ไม่บอกเขา ทั้งๆที่อยู่ในฐานะที่จะบอกได้ แต่ก็ไม่ยอมบอก เช่นไร่นาสาโทของเขาก็ดี ไร่ข้าวเขาก็ดี ไร่พริกเขาก็ดี ไร่อะไรต่างๆเขาก็ดี วัวควายมันเข้าไปในสวนเขา เข้าไปในไร่ในนาของเขา เพื่อไปกินของเขา เห็นด้วยตาแท้ๆ แต่ก็ไม่บอกเขา บางทีมีธุระจะไปทางอื่น ก็ลืมบอกเขา เพราะวิบากกรรมอันนี้จึงทำให้ผมต้องเสียดวงตามาหลายชาติแล้ว หลวงปู่ท่อนท่านได้บอกว่า เมื่อท่านได้ยินในหลวงพูดให้ฟังดังนั้น ท่านถึงกับขนลุกชูชันเลยทีเดียว เพราะไม่นึกไม่ฝันว่าในหลวงจะพูดให้ฟังอย่างนี้ ในนิมิตนั้นในหลวงได้ตรัสกับหลวงปู่ท่อนอีกว่า สมัยที่ผมเกิดเป็นพระมหาสมณะเจ้า ผมก็เสียตาเช่นเดียวกัน เรียกว่าไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นัก วิบากกรรมตัวนี้มันช่างน่ากลัวจริงๆ เพราะฉะนั้นพระคุณเจ้า เมื่อมาอยู่ที่นี่ ปฏิบัติสมถะวิปัสสนากรรมฐาน ดีแล้ว ผมขออนุโมทนาสาธุการ เพราะมีทางนี้ทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้สามารถหลุดพ้นไปจากกรรมต่างๆได้อย่างถาวร ตัวผมนั้นยังมีห่วงมีความกังวลกับประชาชนในประเทศอยู่ การประพฤติปฏิบัติก็ไม่สามารถทำได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เรื่องห่วงนี้ผมห่วงจริงๆ ห่วงกับประเทศชาติและราษฎรมาก และห่วงอย่างนี้มาหลายชาติแล้ว ด้วยสมัยที่เป็นพระร่วงเจ้านั้น ก็เป็นตัวของโยมเอง ห่วงประชาชน ห่วงบ้านห่วงเมือง แสวงหาน้ำมาให้ประเทศชาติ มุทะลุไปภูเขาลูกนั้น ลูกนี้ก็เพื่อที่จะหาน้ำมาให้กับประชาชนได้ทำมาหากิน นี่ก็เพราะความเป็นห่วงเป็นใย เมื่อมาเกิดเป็นพระนเรศวรมหาราช ก็ห่วงบ้านห่วงเมือง เที่ยวตุรังตุเรไปปราบศัตรูหมู่อาฆาตต่างๆ เพื่อป้องกันชาติบ้านเมือง พอมาเกิดในชาตินี้สมัยนี้ ก็มาโดนกระจกรถที่มันแตกทิ่มตาจนตาบอดนี่ ก็เพราะเศษแห่งวิบากกรรมเก่านั่นเอง ต้องชดใช้กรรมเก่าอันนี้หลายภพหลายชาติ กรรมที่เกิดจากการเมินเฉย ไม่ทำตามหน้าที่ที่ควรจะทำนั่น เมื่อหลวงปู่ท่อนท่านได้เล่าถึงตรงนี้ ท่านได้สรุปให้ฟังว่า นี่แหละเรื่องของกรรม เรามีตา มีหู ก็ต้องใช้ตา ใช้หูให้เป็นประโยชน์ เรามีจมูก เราก็ต้องใช้จมูกให้เป็นประโยชน์ เรามีร่างกาย เราก็ต้องใช้ร่างกายอันนี้ให้เป็นประโยชน์ อย่าเมินเฉย ถ้าเราทำได้อย่างนี้ เราก็จะได้อวัยวะทุกส่วนครบถ้วนบริบูรณ์ดี เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายมีพ่อมีแม่ให้ร่างกายเรามาให้มาอย่างสมบูรณ์แล้วไม่อัปลักษณ์ใดๆไม่วิปริตผิดมนุษย์ไม่เป็นใบ้บ้าเสียแขนเสียขามีอวัยวะครบถ้วนแล้วเราต้องรักษาไว้ให้ดีรักษาศีลก็คือรักษากาย วาจาใจของเรานี่แหละให้ทานก็เพื่อสร้างฐานะแห่งชีวิตของเราให้ดีขึ้น คือถ้าเราให้ทานบริจาคไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นคนไม่จนเป็นคนรวยน้ำใจ และมันก็จะทำให้เรารวยทรัพย์สินเงินทองต่อไป เจริญเมตตาภาวนานั่งสมาธิภาวนา กำจัดอาสวะกิเลสของตัวมันให้มันเบาบางไป ราคะเราก็จะเบาบางไป โทสะก็จะเบาบางไป โมหะก็จะเบาบางไป อันนี้คือการที่เราสั่งสมบารมีอย่างใหญ่โตให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวแห่งนิมิตของหลวงปู่ท่อนที่เล่าจบไปแล้ว เรื่องที่หลวงปู่ท่อนท่านได้เล่าไว้จากประสบการณ์ทางสมาธิของท่านโดยตรงไม่มีใครยืนยันได้ว่าเนื้อหาในนิมิตที่หลวงปู่เห็นนั้นจะจริงหรือเท็จอย่างไร หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้บอกหรือว่ายืนยันให้เชื่อเพียงแต่ท่านได้เล่าบอกเอาไว้เพื่อมาประกอบกับการเทศเรื่องวิบากกรรมให้ฟังจะได้เห็นความน่ากลัวของวิบากกรรม โดยท่านหวังว่าลูกหลานผู้ได้ยินได้ฟังจะได้คติจากเรื่องนี้จะได้ลดละกรรมชั่วมุ่งทำแต่กรรมดีทำแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ดังเช่นในหลวงร.9 ท่านได้ทำให้ประจักษ์แก่ประชาชนนั่นแหละ สุดท้ายนี้ขอความร่มเย็นเป็นสุขความสมหวังจงบังเกิดแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านขอให้ทุกท่านได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญสาธุ